นี่นะครับเพื่อนๆครับ พอดีถ่ายทำมาตัดคนเดียวก็ ลำบากนิดหนึ่งนะครับขากล้องก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ นี่ก็คือ วิธีการที่ว่า เราตัดทำสาวอ้อยนะครับก็คือเนี่ยครับเราก็ ตัด แบบนี้ครับตัดให้หมด นะครับแล้วก็ตัด ต่ำลงไปนะครับ ที่ผมบอกว่าต่ำลงไปจากหน้าดิน 2-3 นิ้วนะครับเนี่ยครับ ตัดต่ำลงไปนี้นะครับเพราะว่า เนี่ยครับคือให้เราสังเกตดูแบบนี้นะครับว่า ถ้าเราตัดแค่นี้คือตัดธรรมดาแบบ เฉียดเฉียดดินหรือว่าสูงกว่าหน้าดินเนี่ยครับสมมติเราตัดบริเวณแถวนี้นะครับก็คือหน่อแรกเนี่ยครับ หน่อที่มันอยู่ตื้นๆเนี่ย มันก็จะขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ยมันเตรียมตัวที่จะขึ้นแล้วนะครับเตรียมตัวที่จะขึ้นแล้ว ทีนี้พอมันขึ้นมาจากหน่อเนี่ยครับก็คือมันนิดเดียวนะครับมันต่ำกว่าหน้าดินนิดเดียว พอมันโตมาเนี่ยก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วก็มันก็จะล้มนะครับเราก็ ตัดแบบนี้ครับก็คือตัด ให้ต่ำ นะครับ ตัดต่ำคือตัด นะครับก็คือเนี่ยครับติดรากไปเลยนะครับ เห็นไหมครับก็ 2-3 นิ้วมันก็จะต่ำกว่าหน้าดินไป 2-3 นิ้วเนี่ยครับ ตัดแบบนี้ให้หมดเลย นะครับวิธีทำสาวอ้อยนะครับ ง่ายๆแบบนี้ครับ พอดีวันนี้ไม่มีผู้ช่วยก็ทำคนเดียว อาจจะติดติดขัดขัดบ้างนะครับแต่ก็ ดูคร่าวๆก็แล้วกันนะครับวิธีทำสาวอ้อยนะครับ ก็คือเหมือนที่ตัดเมื่อกี้นะครับตัด ให้หมดเนี่ยครับตัดให้หมดไม่เหลือเลยนะครับ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะครับ ตัดเสร็จแบบนี้แล้วไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยครับ เราก็จะเหลือแต่ตออยู่ข้างล่างนะครับ ทีนี้ก็คือ พอเราตัด เสร็จแบบนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆดู พื้นที่ของ เพื่อนๆด้วยที่จะตัดนะครับแต่ละที่เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันก็คือ บางที่เนี่ยก็จะมีปลวกเยอะนะครับ บางที่ก็ไม่มีปลวก นะครับ ถ้าสมมุติว่า ที่ไหน ไม่มีปลวกนะครับ เราตัดแบบนี้เสร็จเราก็สามารถไว้เลยแล้วก็รอให้หน่อ เขาขึ้นเลยนะครับเพราะว่าตออ้อยเง่าอ้อยมันจะอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ เราก็ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ต้นอ้อยเนี่ยก็จะขึ้นมาใหม่นะครับคือขึ้นมาเต็มเลยแล้วครับ ทีนี้แต่ถ้าสมมุติว่า พื้นที่ ในบริเวณเนี้ยครับที่เราปลูกอ้อยอยู่นะครับสมมติมันมีปลวกเยอะๆเนี่ย เรากันไว้ก่อนนะครับกันคือเรื่องปลวกกิน ถ้าสมมติว่าที่ไหนมีปลวกโดยเราตัดแบบนี้ปุ๊บนะครับ ปลวกมันจะกินเง่านะครับ มันจะกินตอ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามีปลวกเราไม่อยากให้มันปลวกกินตอของเรานะครับเราก็ ใช้จอบนะครับ ใช้จอบ ถากหน้าดินออกนิดหนึ่งนะครับถากหน้าดิน ออกแบบนี้นะครับ เมื่อเราถากหน้าดินออก นะครับก็ เนี่ยครับ เราก็จะได้แต่ง ตออ้อยของเราด้วย นะครับ แต่ง ถากหน้าดินออกแล้วก็ ไอตออ้อยอันไหนที่ว่ามันยังสูงสูงอยู่นะครับที่มันสูงสูงอยู่เนี่ย เราก็สามารถ ใช้จอบเนี่ยครับ สับ ให้มันต่ำลงไปนะครับที่ว่ามันเหลือสูงสูงอยู่นะครับ เนี่ยครับที่มันเหลือสูงสูงอยู่ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับเนี่ยมันมีหน่อกำลังจะแตกขึ้นมานะครับ แต่พอมันแตกขึ้นมามันแตกตื้นมากคือหน่ออ้อยจะขึ้นสูงตาที่สูง นะครับเมื่อขึ้นตาที่สูงมันก็ จะมีปัญหาต่อไปก็คือ เรื่องล้มเนี่ยแหละครับเรื่องอ้อยล้มเพราะว่ามันขึ้นมาจากที่สูง จากตาที่อยู่บนสุดนะครับจากตาที่อยู่บนสุด นะครับ พอ นะครับ เนี่ยเหมือนอย่างพื้นที่ผมตรงนี้คือปลวกจะเยอะมาก ผมตัดทุกครั้งนะครับก็คือผมก็ จะถากหน้าดินออกแบบนี้ครับ ถากหน้าดินออก นะครับหลังจากนั้นก็เนี่ยครับก็จะเหลือ แต่ตออ้อย นะครับเหลือตออ้อยอยู่แบบเนี้ย เหลือตออ้อยแบบนี้ก็คือ มันจะงอกขึ้นมาเร็วเลยนะครับจะงอกขึ้นมาเร็วเลยเหลือตอไว้ นะครับ อะไรที่ว่าเนี่ยครับเศษๆเล็กๆน้อยๆเราก็สับออกนะครับ สับออก ให้เหลือแต่ตอ เนี่ยครับ ทีนี้ พอเราทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ เราก็ ปล่อยเลยครับทีนี้ปล่อยให้มันงอกขึ้นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ จะเริ่มงอก นะครับ จะเริ่มงอก แล้วก็ประมาณ2 อาทิตย์นี่ก็ มันก็จะขึ้นมาเป็นใบแล้วล่ะครับ จะขึ้นมางอกเป็นใบเป็นอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็อาจจะเป็นเวลาครึ่งเดือน ประมาณครึ่งเดือนนะครับที่ว่าครึ่งเดือนหรือว่า 2-3 อาทิตย์อะไรแบบนี้นะครับ พอมันงอกมาเป็นใบแล้วนะครับ งอกมาเป็นใบอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ปุ๋ยนะครับ เราก็ใส่ปุ๋ย แล้วก็กลบดินด้านบนที่เราเขี่ยขึ้นเนี่ยแหละครับเอามากลบกออ้อยกลับเหมือนเดิมนะครับ เอากออ้อยกลับเหมือนเดิม นะครับ และจากนั้นก็ อ้อยก็จะเริ่มโต นะครับ ก็ทีนี้เราก็สามารถใส่ปุ๋ยได้ตามระยะนะครับตามระยะที่ เราเห็นสมควรนะครับความเหมาะสมนะครับความเหมาะสมเราก็ใส่ ไปนะครับใส่ไปตาม ที่เราเห็นควรนะครับ เนี่ยครับคือผมก็ทำตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ส่วนนะครับ เนี่ยครับไอ้นี้ก็ มันอย่างฝั่งนี้นะครับก็คือผมตัดไปแล้ว1 เดือนนะครับ เนี่ยครับ1 เดือนมันก็จะโตมาแบบนี้ นะครับจะโตมาแบบนี้นะครับ ก็ หวังว่า นะครับเพื่อนๆที่ ดูแล้วคงจะเข้าใจกันนะครับเล็กๆน้อยๆคือวิธีทำสาวอ้อยนะครับวิธีทำสาวอ้อย นะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็เข้ามาตัดอ้อยพาไปคั้นน้ำแล้วก็มาตัดท่อนพันธุ์นะครับเนี่ยที่ผมตัดไปคั้นน้ำก็คือ นะครับเนี่ยก็ ตัดทำสาวไปเลยนะครับตัดทำสาวไปเลย นะครับแล้วก็ เลือก ที่ว่าต้น ยังอ่อนๆอยู่นะครับที่พอทำพันธุ์ได้ก็ตัดส่งไปให้เพื่อนๆกันนะครับ วิธีทำสาวอ้อยแบบนี้นะครับ ก็คือ มีดนะครับมีดที่ว่าเราใช้ตัดก็รับให้คมหน่อยแล้วก็โดยเฉพาะ จอบนะครับจอบเนี่ย เรารับให้คมเป็นพิเศษเลยนะครับจอบเพราะว่าเราต้องใช้ถาก ตออ้อยนะครับถ้า จอบเราไม่คมนะครับก็คือเราก็จะตัดลำบากนะครับ ก็เราก็รับให้มันคมหน่อยนะครับพอเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัดอ้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้จอบมาถากหน้าดินแล้วก็ แต่งตออ้อยนะครับถากกอให้มันต่ำลงไปให้มันเสมอ นะครับ คมๆก็จะได้ตัดได้ง่ายนะครับ เอาละครับขอบคุณมากๆเดี๋ยวผม เดี๋ยวตัดอ้อยกันต่อนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกันแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ